นกเป็ด
โอ้ พ่อใหญ่วิ ห้อยวิ อันนี้เป็นการถ่ายทำเด้อพี่น้อง การแสดง
เอาคาถา เออ พ่อ จีบสาวให้ลูกหลานเนี่ยนะ
พ่อใหญ่วิ ห้อยวิ
มีบ่คาถาจีบสาว
บ่มีเด้
เพิ่นนั่นน่ะ
บ่มี
เพิ่นว่าลาบเป็ดว่าซั่น ลาบนกเป็ด
นกเป็ด
แต่ว่าน้ำปลาเขาลักไปแล้ว
ปลาลักไปแล้วเด้นี่
โอ้
บ่แม่นลักแต่น้ำมันหมู ลักฮอดน้ำปลา
ลักเอาน้ำปลา
เออ
อยู่ตลาดหน้างัวนี่ว่าสิลาบเป็ดกิน หาน้ำปลาก็บ่เห็น เขาลักไป
คือบ่มาลักเอาแม่ค้าตลาด
ผู้ใดลักน้ำปลาไปก็เอามาส่งเลยเด้อพี่น้อง
บอกแล้วแน่ว่าแม่ คือบ่ลักเอาแม่ค้า แม่ค้าอยากให้ลักอยู่
แม่ค้าอยากให้ลักอยู่ บ่ลักก็ลักเอาน้ำปลา
ข่อยก็ยังไข่กว่าน้ำปลาอยู่เด้
โอ้ สิได้กินไวบ่นี่
กิน
กินไวๆเด้อเนาะ
กินไวๆเลย
กินเช้าหรือกินบ่าย
กินเช้า
กินเช้าๆเลยแม่นบ่
กินเช้าๆ ข้าวเช้าเลยนี่
กินข้าวเช้า เพิ่นว่า
มันสวยจักหน่อยมันจะกินแซ่บ
เนาะ ลาบนกเป็ด ไผล่ะผู้สิลาบ
เอาเขาตั้ง
ข่อยนี่แหล้วสิลาบ
อยู่ติด
โอ้ ฝีมือดีบ่เจ้า
โอ้ย ก็ยอดมันเนาะ
โอ้ แบบกินกัดฮอดปมือเจ้าของ
กัดฮอดปมือ ซดน้ำมันบ่ว่างฮอดบ่วง
โอ้ย ควงคลิปที่แลไว้
โอ้ย
อ๋อ สิได้พ้อของแท้แล้วมื้อนี้พี่น้อง
เงินเพิ่นขอใส่น้ำ
พ่อใหญ่วิ พ่อใหญ่วิ เจ้าว่าสิพาพ่อใหญ่วิไปแสดงหนังอยู่ แสดงคลิปเนาะ
แสดงคลิป
เจ้าก็เห็นตัวคลิปเขาเจ้า
เห็น
เจ้าบอกเมียไว้เด้อ
สิบอกเมียไว้อยู่
ว่าเฒ่าว่าข้อยสิได้เป็นพระเอกอันคลิปเด้อว่าซั่น เห็นเขาเจ้าคลิปเนาะ คลิปหนึ่งเนาะ ว่าอันผู้เฒ่าว่าเพิ่นอันว่าเซิงดูว่าซั่น เมียละป๋าว่าซั่น ว่าสิไปหาเมียใหม่ว่าซั่น อันนี้ก็พ่อใหญ่วิหันเห็นเล่าอยู่ในคลิปว่าอันไปหาขอสาวว่าเซิงดูแล้วเมียป๋านั่นบ่แม่นของจริง เป็นคลิปเนาะ
ครับ
เป็นคลิป เป็นคลิป ให้ลูกเมียลูกเต้าเห็นก็ซ่าง อย่าว่าเป็นของแท้เด้อว่าคลิป คลิป เพราะว่าเพิ่นสิเอาลงคลิป เพิ่นพาแสดงหนังว่าซั่น ผู้เฒ่าว่าซั่น เห็นแล้วว่า โอ้ ไปหาคุยสาวบ่แม่นเนาะ แต่ว่าไปแสดงคลิป
แสดงคลิปซื่อๆ
เออ อยากคลิปซื่อๆ หันเห็นก็ได้ ลูกหลานเห็นก็ซ่าง
พอได้ก็เอา
เออ อย่าว่าพ่อใหญ่วิ <laughs> เป็นเรื่องจริงเด้อ เพิ่นสิแสดงคลิปซื่อๆเด้อพี่น้องเด้อ
หัวน่ะหัว
เพราะว่าเห็นในช่องหนึ่งเขาเจ้าเฮ็ดเนาะ เจ้าก็เบิ่งอยู่ตัวช่องนั่น
เบิ่ง
เนาะ เป็นตาหัวเนาะ
เจ้าว่า
ว้า เป็นตาหัว เอาพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่วิ
เอามาโลด
นี่เป็นการแสดงเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นเรื่องจริงเด้อ
เฮ้ย
เป็นเรื่อง เป็นการแสดง
เพราะว่ามัน
คือในคลิปนี่แหละพี่น้อง เพิ่นไป
แม่มันอยู่กับลูก
เอาผู้สาวมาเนี่ยเพิ่นว่า
คำว่าวันอาทิตย์ มึงว่าวันอาทิตย์มันต้องมา
โอ้ วันอาทิตย์เนาะ
แท้คิว
เนาะ โอ้ คิวถาวรบ่
คิวกองปางขั้นสอน
ขึ้นน่ะ เออ พระเอกหมอลำใครว่าคิวกองปางขั้นสอนว่าซั่น
คนตางอนว่าแม่นไผหยา
ขึ้นน่ะ
ว้าว คือเว้าเป็นบาด
โอ้ย เว้าเด้ มันพ่อผู้สาวมัน
ตอนนั้นคือ
พ่อนางเอกมันเว้าเป็นเด้ พ่อใหญ่บัวเอ้ยเจ้า เนาะ
เจ้าเป็นนางเอกบ่ โอ้ เจ้าเป็นพระเอกบ่
อยู่เนาะ ผู้งามเนาะ
โอ้ย
พ่อนางเอกมันได้เว้าได้เด้เนาะ
เป็นหมอลำบ่
บ่ได้เป็นหมอลำ
นั่นเด้ จัดมาละตัวนั้น พี่น้อง บ่ได้ยากดอกครับเนาะ
กระป๋องอิ่มๆ
แต่ว่าคิ้วนี่คักแล้วคิ้ว
ว่าไงพี่
แต่ว่าคิ้วนี่งามแล้วคิ้ว
แน่
พอดี พอดีลงกันเลย
ครับ มาเลยไป
โอ้ ทั้งพระเอกเขาก็ยังบ่มีเมียอยู่
คนคือกัน
เออ นางเอกเขาก็บ่มีผัวคือกัน
หน้าตาคือกันใช่ปะ
โอ้ ได้การ ได้การ ได้การเนาะ
โอ้ย บ่
ลงตัวไปอีกเลย เอาจักก่อยมึงดู
เอาจักก่อยมึงด้วยสิ
เออ ไอ้เว้ยนี่ก็
เฮ้ย ว่าเขาออกมาได้บ่นี่
เพิ่นน่ะ เออ เท่ดีได้แม่นบ่
โอ้ย อีนี่มันย่านแต่เขาถอนงอก
อันเด้ นั่นเด้ ย่านแต่ว่าเพิ่นสิถอนงอก ถอนงอกเนาะ โอ้
โอ้ย
เอาให้ลุงวิมลแน่ปอง
ป้าวิ ผู้เป็นผู้ดูแลลูกค้า
ข่อยว่า
เนาะ
เป็นหยังคือบ่ให้ไอติมไปฮับบ่
เนาะ
ไอติมไป อุ้ย เรามาหับ ไอติมมา
เนาะ
มันสิบ่ไป
โอ้ นั่นแล้วมันขาดละบาด
เฮ็ดให้แต่ทีแรก
เฮ็ดแต่ทีแรกแล้วก็แล้วแล้ว เจ้านี่ล่ะ นี่ล่ะผู้เฒ่า
ให้เฮ็ดให้เป็นจังซี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่นั่นเพิ่นว่า
นิมนต์
ให้เฮ็ดแต่ทีแรกแล้วแล้ว เจ้ายังมา
ผมว่าคือกันเด้อ อาจจะได้กันเด้อ ที่บอกให้ เออ
บ่แน่เนาะ
อีหลี
ผู้นี้ก็บ่มีเมียคือกันเด้ผู้นี้เนาะ
บ่มีได้ โสด เอาข่อยไปเป็นอันนั้นบ่
โสด โสดเด้อ โสดเด้อ บ่ เพิ่นบ่ถือดอกเนาะ
เออ ยูทูบเบอร์
พ่อใหญ่บัวไปนำนางเอกมาเลยเหมือนลงตัว
บุพเพสันนิวาส
เนอะ
ขึ้นได้ตลอดเวลาเด้ บ่ได้นัดกันมันเถาะ
บ่ได้นัดหมายเลย
ไปนั่งเฝ้าของหมอ
มาโดยบ่ได้นัดหมายเลยนี่
ไอ้ที่ติไปนั่งมา เออ คนจังซี่ว่า
เออ
เสี่ยว เอาก็สิเอาไปเฮ็ดคลิปนำได้นี่
เนาะ
เออ สิเอาไป
นางเอก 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 พระเอกเข้าเป็นผู้อื่น
สิเอาไปปั้นเฮ็ดคลิปได้นี่
โอ้
นี่แหละบ่ได้มา
บ่ได้มา ค่าหลาน
เลี้ยงหลานเด้บัดนี้เขาให้เลี้ยงหลาน
เนาะ ยากนำหลาน
นี่มันบ่เห็นข่อยมาซื้อก็จะ
โอ้ แต่ซั่นก็มานำกันกับหลาน
ว้าย
ไปซื้ออยู่เป็นบ่ คือมาซื้ออยู่นี่
ไปอยู่กรุงเทพฯ ไปจักปีว่า 4 ปีเขาจังให้ย้ายมา
พระเอกเขาก็อยู่โรงเรียนคือกันเด้นี่ เพิ่นเป็นตำแหน่งหยังล่ะ แผนกเขา
เจ้าพนักงานพัสดุ
พัสดุเด้
พัสดุอยู่โรงเรียนบ้านเดือครับ
โรงเรียนมัธยม
สิย้ายมาอันพระโคนบินล่ะ อันบัดนี้มันยากหลายอย่าง ผัวแกก็ไปเรียนต่อสิอัน
แกมีของครัวแล้ว
เออ แกสิเฮ็ดอีหยังก็ได้ แกไปเรียนต่อแล้วสิสอบอัน
มันอาละวาด
บุพเพอาจารย์ละวาดกัน
บ่ได้นัดกันตัวนี้
บ่ได้นัดหมายเด้
เออ
เคยเห็นกัน
เออ เห็นพ่อใหญ่บัวว่าหลานข่อยก็บ่มี
หน้าตาส้มคล้ายๆ
คล้ายๆกันอยู่ เออ มันบุพเพอาละวาดอยู่เนาะ พระเอกเขายังหนุ่มอยู่เด้ ยังคนหนุ่มอยู่เด้ พระเอกเขาก็ล่ะยังหนุ่มรออยู่
สองคน
ว่าสิย้ายไปนำผัวบัดนี้ บ่ย้ายดอก เพราะว่า
สรุปแล้วว่าโสดแม่นบ่
โสด
จริง
บ่ บ่ อยู่นี่โสด
โสดบ่ โสดบ่
โสด
โสด แต่บ่โสด
โอ้ โสดแต่บ่โสด
อันบ่เป็นหยัง โสดแต่บ่เป็นหยัง
บ่เกี่ยวกันเลยเนาะ เขาโสดบ่โสด เขาแต่ว่าโสด
โสดบ่ได้
ขอแต่ให้โสดก็พอแม่นบ่
ว่าแต่โสดก็พอ
เออ แต่โสดก็พอ
มันบ่โสด
ว่าแต่บ่มีผู้ใดมาของแข่งนะ
เนาะ
มีอยู่ผู้หนึ่งของแข้งของ
โอ้
มีบ่ผู้ใด
นี่แม่
อันเนื้อ
ไผล่ะ
เอาให้พ่อลุงเว้าเนี่ย
เออ
เอาจังซี่ว่าคุยกันโลดสอง
คุยกันโลดสองคนตกลงปลงใจกันโลดติ
กูว่ามันคือกันแล้วเดี๋ยว
หลาน
เอามาได้
เออหลานเขา
หลาน
หลานหลาน
ผู้ชายดื้อ
หลานพ่อใหญ่บัว
หลานเขานี่แหละ
หลานสาว
นามสกุลกับอีแม่โพธิกมลคือกันเออ
โอ้ เขาแม่นไปเอามาได้เนาะ
ให้จังไงให้ไปสั่นเนาะ น้อยๆนะให้ นี่เดี๋ยวเอาไปผู้นี้
ได้เด้อติ
หน้ากะแดง
บัว
บ่
ขนาดน้ำบ่อาบแม่นบ่
น้ำบ่อาบ บ่อาบหัวมันละว่าไปเลยว่า
เนาะ
อยู่บ่อาบบ่หนาวอยู่
อยู่บ่ล่ะ
หัวจะหน่อย
เออ
เออ
บ่ได้ว่าดอกงามบ่งาม
เนาะ
มันคือกันนะ
หน้าคล้ายกันเนาะ
ไม่ได้กันเนาะ
คนพระเอกเขา
เดียวกันซ้ำเดี๋ยวนี้
ดีๆ ได้ย้ำๆ มาเบิ่งแม่บ่เชื่อนี่น่าสิคือกันเลย ไอ้แหลมย้ำมาหน่อยๆ มันสิ
เออ โอ้ พี่น้อง
นั่งนี่จะเข้าไป นั่งนี่ นั่งนี่
โอ้ พ่อใหญ่วีก็อยากให้นั่งอยู่ใกล้บ้านนี่
ไอ้ย้ำไปทางพุ้น ไอ้แหลมย้ำไปทางนี้
นะ
เออ นั่งใกล้
โอ้ โอ้ พ่อใหญ่วีเกิดอาการหืน หืน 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 โอ้ พ่อใหญ่วี
ให้โอกาสน้อง
ให้โอกาสน้องนุ่งลูกหลานเนี่ย เห็นว่าอะไร พ่อใหญ่วีก็ได้ อยาก
คันมีคนนั่งมันก็นั่งใกล้กันนะ
โอ้ มันห่างเหิน ห่างเหิน
มันห่างเหินบ่
เออ บ่คิดมาก
เออ ครับ สิบ่คือพี่คือน้อง
ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงเนาะ เป็นการแสดง มันเป็นเรื่องจริง
แสดงซื่อๆ เด้อ
เป็นการแสดง คือได้คลิปเนาะ
แสดงหนังครับ
แสดงหนัง แสดงหนัง คอนเทนต์ คอนเทนต์
แสดงหนัง
เพิ่นฮ้องคอนเทนต์ คอนเทนต์ตัวพี่น้อง บ่แม่นเรื่องจริง คอนเทนต์ เอาสนุก สนุกม่วนกันซื่อๆ เด้อพี่น้องเด้อ
หมอนี่คือบ่มานั่งอยู่พี้เฮ้ย
นี่แหละเนาะ ลูกหลานหลายแต่
บ่มานั่งอยู่พี้
ใส่พญาเพิ่นเนี่ยนะ พญาเพิ่นจักหน่อยเนาะ
เวลาจีบกันใส่พญา
เออ พญามา ใส่พญาเพิ่นได้บ่ มีพญาบ่
บ่มีดอก
พญามีพญาอยู่บ่
แต่ว่านั่นก็ได้ บ่มีเพิ่น
บ่ บอกพระเอกเขาแม่ พระเอกเขาแม่ ใส่พญาจักหน่อยดู
เอาให้อันนี้ไป
โอ้ นี่พี่น้อง มื้อนี้มีลาบเป็ดพร้อมพี่น้อง
นั่งใกล้บ่ได้ติดกัน
บรรยากาศ
นี่มันจะใกล้
มันสิฮู้จักนะเขาบอก
โอ้
เอายาวเข้ามา
คุยกันติ
ว่าจังได๋
เออ อันนี้เพิ่นพระเอกเขานี่ชื่อว่าเอ็ดเด้
ชื่อแหลมแล้ว
โอ้ แหลม
แหลมก็แวดบ้าง
นางแหลม นางแหลม
แหลมกับไปครับแอดได้เด้
บ่มีเวลา
ชื่อเฟซก็เสียงของ
เออ ชื่อ
แอดเสียด เออ ดี
เกิดเมืองนอน
เออ ดีแล้ว
บ้านเกิดเมืองนอนนี่บ้าน
อันนี้ป้าวิ
บ้านแพสะดือนี่อยู่บ้านทราช
ครับ
แต่ว่าย้ายจากบ้านทราชนี่มาอยู่บ้านเดือ
โอ้ เดี๋ยวนี้
แม่นครับ
เจ้าอยู่บ้านเดือบ่
เดี๋ยวนี้อยู่บ้านเดือครับ แต่ว่าบ้านเกิดเมืองนอน
เมียอยู่บ้านเดือบ่
บ่มีลูกมีเมียเด้ เรามีลูกมีเมียเด้
ลูกเมีย
เราทำงานอยู่โรงเรียน
มีอยู่
ไพวันน่ะนะ
ไปแล้ว
โอ้
โรงเรียนไพวันน่ะ
มาทำงานอยู่โรงเรียน
โรงเรียนไพวันน่ะ
ทำโรงเรียนไพวันบ่
แม่น
เขาให้ติมนั่งนำ
เพิ่นทำงานโรงเรียนไพวันนั่นล่ะ
แต่เฮ็ดงานอยู่โรงเรียนบ้านเดือศรีไพวันเฮา
เออ ศรีไพวัน
ข้างเฮือนนั่นล่ะ ใกล้ๆเฮือน
ติดบ้านพอดี บ้านมันก็อยู่ข้างวัดนั่นล่ะ
ข้างวัดนั่นล่ะ
ข้าง อบต.
บ่แม่นนักการเด้ เป็น
เจ้าหน้าที่
อบต. นี่บ่
เจ้าหน้าที่พัสดุ อ๋อ
นักการเขาเตรียมแล้ว
นักการเต็มแล้วแล้วได้เป็นเจ้าพัสดุ
เขาเอามาอีกเก็บคนคนนี้ นักการกับ
ก็ผู้ดี
เออแห่งรายการแล้วเนาะ
เฮ็ดน้ำกันเนาะ
เนาะ บ่ไปก็เป็นให้กำลังใจก็ได้
แม่นผู้สาวมันดูเลี้ยงแต่หลานบ่ไปทางไหนจักเทื่อบ่ออกห้องจัก
เอาหลานไปนำ
เอาหลานไปนำเนาะ
โอ้ยจะไป
โอ้แหลมแหลมทอง
แหลมทอง
โอ้ซื้อแหลมทอง
แหลมทองโลด
แหลมทอง มีทองพร้อม
แหลมทองบันทะเล
เนี่ยคนงามบ้านทะเลเจ้าเบิ่งเอา
โอ้คนงามบ้านทะเล
นั่นแหละ หากได้เห็นบ่
เออ
การให้มือนึงแน่
มันบ่มีมันบ่เห็นข่อยมาซื่อๆมันบ่เห็นข่อยมาบ่เคยน้อย
เออ
เป็นไงบ้านเบิ่งหน้า
มากหลานข่อยบ่
หลานเฮาเนี่ย
เจ้ามากหลานข่อยอยู่บ่
มักหลานข่อยบ่
เออ
เอ้ยจะแม่น
ให้คุยกันว่าให้เว้ากันก่อน
บ่แต่ว่าหลานข่อยสิมักเจ้าแล้ว
โอ้ยซาลาเนี่ย
แต่ว่าพระเอกข่อยเมียป่าเด้
เมียปลาบ่
เออย้อนเรื่องเมียป่าไปยังจะว่าเอา
ห่วย
เพิ่นเฮ็ดดูแม่
โอ้ย
แล้วว่าไปทั่วทีบเลยเหรอ
เอาเมียป่าข่อยเฮ้อ
อย่าไปออกแน่
บ่แม่นเพราะว่า อันพี่พระเอกข่อยเมียป่าย้อนเฮ็ดดู
นั่นเองข่อยบ่ละย่าน
นายเอกย่านเฮาว่าเฮ็ดเฮาบ่ย่านมันบ่
อันนี้บ่ย่าน
โอ้ บ่ย่าน
ย่านแต่บ่เห็น
ย่านแต่บ่เฮ็ด
อย่างแต่บ่เฮ็ด
มันถือคู่เราบัด
เลยเออถือแล้วครับ
โอ้เพิ่นว่าย่านแต่บ่เฮ็ดว่า
เฮ็ดเลย
โอ้
นี่เพิ่นนี่กับผัวป๋าคือ
หัวป่าหรือหัวไต
ผัวป๋า
หัวป่าหรือหัวไต
ย้อนหยัง
ย้อนหยัง
หัวบ่ตาย
โอ้ย้อนเขาไม่ไทย
ย้อนเขาบ่เฮ็ดให้ก็เลย
เลยป่า
ป่าตัว
โอ้มันถือกันละวัน แต่ว่าอย่าลืมว่าพระเอกข่อยนี่เฮ็ดดูเลย
แสดงว่าขั้นใดก็ข่อยนี่ข่อยต้องเฮ็ดตลอด
โอ้ยแห้งคักมักพอดี
ทำแต่งานถ้าคืองานบ้าน
โอ้เฮ็ดงานบ้านบ่ทำ
ครับเออโอ้
โอ้มาพ่อทางกันละบานไปแล้วบาน
ก็จังได๋สิ
เนาะต้องเลือกตัวซอย
หาตัวซอย
หาตัวซอยหาตัวซอย
ไปขายแต่ตองหลาย
ขาย
ก็สิบีบแกไปนำทาง
งานนี่ว่าให้จอมบีบแกพะยาบี
บ่ให้
เพิ่นนี่บ่ปากบ่เว้าเด้
บ่
นางน้ำเฮาบ่ปาก
บ่ปากบ่เว้าเห็นเงา
บ่เว้าแน่
เห็นเงียบเงาอยู่
ถ้าผู้สาวมาเว้าได้บาด
นั่นบาดเมื่อผมก็ได้มอไซค์
นั่นแหละ
เป็นได้บาดนี่เออ
เพราะว่าสิมาส่งได้ให้เราไปส่ง
ว่าผมสิมาส่งหน่อยผมสิเลยเมื่อ
อันนี้เราเมื่อช่วงอะไรบ่ยากทางเมื่อเนาะ
มันยาก
บ่ข่อยนั่นบ่ได้ย่านจักเม็ด
บ่ได้ให้ว่าย่าน
มันบ่ย่านดอกเจ้าอยากไปส่งมันก็ไป
เออกับเมื่อพอดีเมื่อส่ง
นี่อย่าไปเลี้ยง
เอาเพิ่นเกินขึ้นนี่ไหมให้ผู้สาวเดาเดาฟ้าเฮียนใจพุ่นเด้อ
บ่
ไปข่อยเนี่ย
อันนี้รู้
บ่ได้สั่นมึงเด้อนี่
โอ้นี่ก้อยกุ้งเต้น
อืม
เอาแม่
เต้นใส่ตา
ก็ย่านเมียกันว่าแน่เนาะ
บักเมียบ่ย่าน
บ่ย่านเมียดิ
บ่แม่นบักเมียบ่ย่าน
บักเมียบ่ย่านบ่สิ
เมียเฮาบ่ย่านนะ
คือตุวีใครอยู่ตุวีแล้วสั่งได้นั่นนี่
บ่ย่านเมียเขาบ่ย่านเมีย
นั่นเด้อบ่ย่านเมียเด้อว่า
ได้หน่อยจ้าเถื่อดอก
เนาะ เราบ่ได้
บ่ย่านเมียแต่ว่าข่อยมันเมียบ่ย่าน
ไปไปสู้
ดีบ่มีเมียอีหลี
เฮาบ่ไปเอิ้นหลานเฮามาเด้อที่บอกให้
ผมบ่ได้
หลานสาว
ผมก็บ่มีเมียอีหลี
เมียทุกข์บ่
เมียป๋ายังว่า
เมียป๋า
เมียป๋า
กินปลาทู
เมียป๋าย้อนเซิงดู
โอ้ย
เมียได้ป๋าปะไง
อันนี้ก็ป๋าผัวย้อนบ่เซิง
เบียร์ป๋องเดียวจบไปจบ 30,000 สิมาจ่ายเขา
โอ้ เบียร์ป๋องเดียว
ให้เขากินแหน่
โอ้
ซัพพอร์ตได้
โอ้ เลี้ยงหลานสาวเราไปล่ะ
จ่าย จ่ายอีกตัวเราเลย
โอ้ เลี้ยงหลานสาวแล้ว
โอ้ย
แกมาพร้อมเลี้ยงเราพร้อม เลี้ยงเบียร์พร้อม
ให้เลย
บ่ได้ยากดอก
เอาเลย
กินมันมา มึงเอาอีก
แล้วหลานเฮา
เนาะ
นี่ล่ะของแท้
ของแท้เลยแม่นบ่
มันบ่มีผัวดอก
เออ บ่มีผัว
บ่
เจ้าสิกินกับ
ผัวป๋าบ่
บ่มื้อนี้
บ่กินนำไผ
บ่ คือตา ผัวป๋าบ่
กินอยู่เฮือนเฮา
บ่ กูบ่กิน
ข้อยสิเฮ็ดให้กิน
มึงซัพพอร์ตอยู่แล้ว กูรู้จัก
โอ้ เอาพระเอกข่อยไปนำเด้อ พระเอกข่อยเด้อ เด้อ
โอ้ย ไปแล้ว
ไปจังได๋ เจ้าก็มาอยู่เนาะ
บ่ พระเอกข่อยพี่แม่ พี่แม่
เออ เพิ่นนี่ไปได้
ไปแล้วข่อย ไปเลย บ่ได้มีเมียเนาะ ข่อยไปได้เบิด
ไปได้อีก
ว่าสิเอาหลานสาวมาหาพระเอก ข่อยสิเอาเมือเองเด้อบัด
เออ อย่าเว้าเล่น
สิเอาเองเด้อ
โอ้ย มื้ออื่นข่อย
ไปหามาเลย เออ ไปหามาเลย
มื้ออื่นมันก็เฮ็ดงานแล้ว มันสิได้จ้างเนาะ
สวนบ่ได้ดอกเจ้าใจ
บ่ แต่ว่าอย่าลืมว่าพระเอกข่อยเซิงดูเด้ พระเอกข่อยนี่
เอา มันก็เซิงดู
เมีย
เอากระเทาได้เขียวเอวยังนุ่ม
เออเด้ เมียป๋าย้อนเซิงดูเด้อ พระเอกข่อยน่ะ บ่ได้ซ้ำนึงเด้อ เออ น่ะ หลานเจ้ามันสู้ได้บ่
เจ้าอย่าไปเห็น
หลานเจ้าสิสู้ได้อยู่
ดอกลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง
อาจสิมักก็ได้
เนาะ เออ โอ้
มันเป็นผ้าติด
คนนี้คนว่า กูมาเป็นคือบ่เว้า
โอ้
ฮ้อนใน
คือบ่เว้าว่าหยัง
แต่ว่า
บ่เว้าตอนข่อย
โอ้
บ้านไหนอีแหลมมาเว้าเก่ง
โอ้ย เว้าน้องถือครู มวยถือครูเนาะ
ฮ้อนใน
อย่าลืมเลยว่าสิสู้พระเอกข่อยได้บ่หั่นน่ะล่ะ พระเอกข่อยบ่ได้ซ้ำมึงเด้อ
ผมขนาดนี้บ่เว้าหยัง
ไปว่ามาชีพคนละคนไปหาเจ้า
บ้านนี้เห็นมึงมาเว้าว่าซั่น
เนาะ
เศร้าบัดนี้
โอ้ แต่กี้บ่ปากบ่ติ่ง
ข่อยบ่ลงฮอดชีพ เพิ่นข่อยไปหาเจ้า
โอ้
เห็นบ่ พอมาได้บ่
นั่นล่ะ เนาะ
เจ้าต้องดูแล
เจ้าดูแลเอาเด้อติ เอามาให้ล่ะ
เจ้าหูจักพ่อแล้วบ่นี่
บ่ฮู้
อันลูกพ่อใหญ่ปัญญา
หมอลำ หมอลำดี หมอลำปัญญาเนาะ หมอลำ หมอลำดี หมอลำใหญ่ดี
หมอลำก่อนเด้
เจ้าบ่จักดอก
บ้านใด
โอ้ย แล้วบัดนั้นล่ะ เรามาแต่สั่งฟาก
เราแฮงสิบ่จักไผแล้วเนาะ
บ่จัก เราลืมแล้ว ผู้เฒ่าลืมแล้ว
แกนี่อำเภอแท้เมืองสว่างเด้
เพิ่นน่ะ
ใครแต่เราไปเอาข่อยมาได้ตัว
เนาะ แต่เรายังมีเคอยู่
ว่าแม่นเราบ่เมาข่อยก็มาเสยแล้วเว้ย ให้ไอติมมาเอาข่อยว่า
บ่
บ่ เพิ่นว่า
เดี๋ยวมันพา
แล้วเขายังบ่ได้ว่าจะว่าสิห้องเขาใด เดี๋ยวเขาสิโทรบอก
กูเมามันบ่ให้กู
ครับ
ไปหายายแดงก่อน
ได้
เอาบ้านพุกสะแฮบ้านแพสะดือรถไป
บ่เอา
บ้านใด
ว่ามักกันบ่นี่ เบิ่งหน้า
โอ้ย เห็นแล้วก็มักแล้วเนาะ
คือกัน
มักแต่เต้าเต้เห็นเขียนคิ้วโกงปานคันธนูพุ่น
ก็อยู่ในใจนี่ล่ะ
เนาะ
ก็เลยสิให้บอก
คันสิบอกว่ามักก็สิบอกกับเพิ่นตัวว่ามักเนาะ
เออ สิบอกหยังกับเจ้าติ
สิมาบอกสิให้คนฟังก็บ่ได้
บ่ ข่อยมักหลานเจ้าแล้ว
เออ มักอยู่ มักอยู่ มีอยู่
บ้านนี้หลานมักเจ้าแล้ว
เออ มักแล้วมันบอก
เพิ่นก็ฮู้ว่าข่อยมักเจ้า
โอ้ แต่ว่าสิสู้ได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวสู้ได้อยู่
สู้ได้บ่บัดนี้
ไผสู้ไผ
บ่ ผู้หลานสาวสิสู้พระเอกข่อยได้บ่ พระเอกข่อยเซิงดูเด้
เออ นั่นล่ะ
พระเอกข่อยนี่
บ่ย่านที่
ลงคลิปบ่ได้นี่ฮะ
เออ เข้าใจแล้ว เดี๋ยวให้ข่อยคุยได้ก่อน เดี๋ยวข่อยคุยกับเราก่อน ข่อย